ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้วันหนึ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
ลูกาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบห้า พระองค์จึงตรัสกับสองคนนั้นว่า โอ คนโง่เขลาและมีใจเฉื่อยช้าในการเชื่อฟังถ้อยคำซึ่งพวกผู้เผยพระวจนะกล่าวไว้นั้น เอเสเคียลบทที่ สามสิบเจ็ด ข้อที่ เจ็ด ถึงข้อที่ สิบ ข้าพเจ้าก็เผยพระวจนะตามที่ข้าพเจ้าได้รับพระบัญชา และเมื่อข้าพเจ้าเผยพระวจนะอยู่นั้นก็มีเสียง และดูสิ เป็นเสียงสั่นรัว พวกกระดูกนั้นเข้ามาหากัน กระดูกกับกระดูก และเมื่อข้าพเจ้ามองดู ก็เห็นมีเอ็นบนพวกมัน เนื้อก็ขึ้นมาบนกระดูก และหนังก็มาหุ้มมันไว้ แต่ไม่มีลมหายใจในนั้น แล้วพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงเผยพระวจนะแก่ลมหายใจ บุตรมนุษย์เอ๋ย จงเผยพระวจนะเถิด จงกล่าวกับลมหายใจว่า พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า ลมหายใจเอ๋ย จงมาจากลมทั้งสี่ มาหายใจเข้าไปในคนที่ถูกฆ่าพวกนี้ เพื่อให้เขามีชีวิต แล้วข้าพเจ้าก็เผยพระวจนะตามที่พระองค์ทรงพระบัญชา แล้วข้าพเจ้าก็เผยพระวจนะตามที่พระองค์ทรงบัญชาข้าพเจ้า และลมหายใจก็เข้ามาในร่างเหล่านั้น พวกเขาก็มีชีวิต แล้วก็ยืนขึ้นด้วยเท้าเป็นกองทัพใหญ่โตมากจริงๆ กิจการบทที่หนึ่งข้อที่สี่ถึงข้อที่ห้า ขณะพระองค์ทรงพำนักอยู่กับพวกอัครทูต ทรงกำชับพวกเขาว่า อย่าออกไปจากกรุงเยรูซาเล็ม แต่ให้รอคอยตามพระสัญญาของพระบิดา ซึ่งพวกท่านได้ยินจากเรา นั่นก็คือยอห์นให้รับบัพติศมาด้วยน้ำ แต่อีกไม่นานพวกท่านจะรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ อิสยาห์บทที่ สามสิบสอง ข้อที่ สิบห้า จนกว่าจะทรงเทพระวิญญาณจากเบื้องบนลงมาบนเรา แล้วถิ่นทุรกันดารจะกลายเป็นสวนผลไม้ และสวนผลไม้นั้นจะถือเสมือนว่าเป็นป่า สดุดีบทที่หนึ่ง ข้อที่สอง ถึงข้อที่สาม แต่ความปิติยินดีของผู้นั้นอยู่ในธรรมบัญญัติของพระยาเวห์ เขาใคร่ครวญธรรมบัญญัติของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ ซึ่งเกิดผลตามฤดูกาล และใบก็ไม่เหี่ยวแห้ง ทุกอย่างที่เขาทำก็จำเริญขึ้นครับ
ค่ะขอบคุณมากวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าการเผยพระวจนะนะคะในพระวจนะคำของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นเอเสเคียลไม่ว่าจะเป็นหนังสือกิจการไม่ว่าจะเป็นหนังสือโยเอลก็จะบอกชี้ชัดเจนว่าการเผยพระวจนะเป็นเรื่องที่ในยุคสุดท้ายเนี่ยต้องให้ความสำคัญเพราะว่าเป็นสิ่งที่การเผยพระวจนะจะไม่ธรรมดาในยุคสุดท้ายทำไมพระเยซูคริสต์กำชับว่าเราต้องรับพระวิญญาณ เราต้องบัพติศมาด้วยพระวิญญาณ ถ้าเราไม่ได้บัพติศมาด้วยพระวิญญาณ เราก็จะเผยพระวจนะไม่มีฤทธิเดช และทีนี้เรามาดูหนังสือเอเสเคียล เอเสเคียลเนี่ยพระเจ้าบอกชัดเจนว่าให้เผยพระวจนะ หนังสือเอเสเคียลเนี่ยจะพูดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ในยุคสุดท้าย ว่าคนในยุคสุดท้ายเนี่ยจะมีพระวิญญาณเคลื่อนไหวอยู่ตลอด มีการเทลงมา มีการเผยพระวจนะ มีการกล่าวพระคำ มีการพูดพระคำของพระเจ้า การเปิดเผยของพระเจ้า เมื่อเรามีพระวิญญาณ เห็นไหม พระเจ้าจะบอกกับเราว่าลมพระวิญญาณ เผยลมพระวิญญาณที่อยู่ท่ามกลางเรา เมื่อเราพูดถ้อยคำที่พระเจ้าได้ทรงเปิดเผย เราก็ต้องกล้าที่จะเผยออกมา ถ้าปราศจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ การที่เราพูดถ้อยคำแบบแห้งๆ พูดไปอย่างนั้นแหละ พูดแล้วก็ไม่เชื่อด้วย ไม่มีการเจิม ไม่มีการเปิดเผย ไม่มีพระวิญญาณ ไม่มีฤทธิเดช เราก็จะไม่ได้รับ เพราะฉะนั้นให้ความสำคัญกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ โยเอลบทที่สองข้อยี่สิบแปดก็บอกเราว่า ยุคสุดท้ายพระวิญญาณจะเทลงมา ทาสทาสีทาสาบุตรหญิงบุตรชายคนเฒ่าคนแก่คนชะแลแก่ชรา รับฤทธิเดชได้ทั้งหมด ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวข้องกับคณะ แต่มันเกี่ยวข้องกับพระคำของพระเจ้า พระสัญญาของพระเจ้า ที่จะเทลงมาในยุคสุดท้าย ผู้เผยก็เผยไป และของประทานการเผยก็เผยไป เนื่องจากว่าพระวิญญาณเทลงมาแล้วคนนั้นเห็นความสำคัญ ให้ความสำคัญกับพระวิญญาณ แม้ว่าเขาไม่ใช่เป็นผู้เผย แต่ว่าเขาให้ความสำคัญกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเขาสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณบัพติศมาด้วย พระวิญญาณบริสุทธิ์พูดภาษาแปลกๆทำให้เขาเจริญทั้งสื่อสารกับพระเจ้า แล้วก็ได้รับถ้อยคำที่เปิดเผย แล้วก็ถ้อยคำที่พระเจ้าดลใจ แล้วเราก็นะคะมากล่าวถ้อยคำนั้นเผยออกมา มันจะเป็นจริง เพราะฉะนั้นขนขวาย แสวงหาตั้งใจจดจ่อที่จะรับพระวิญญาณ พูดภาษาแปลกๆ แล้วนำการเปิดเผยสำแดงมาเปิดเผย ถ้าเราไม่ได้ติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ถ้าเอเสเคียลเขาไม่ได้เป็นคนที่เปิดใจ ในเรื่องพระวิญญาณ ในเรื่องการเคลื่อนไหว การปกคุม การเจิม ในการเป็นผู้เผยวจนะ เขาก็จะไม่เผย เขาไม่ได้ให้ความสำคัญ แต่นะคะ เอเสเคียลพูดถึงยุคสุดท้ายว่า คนจะเป็นเหมือนกับการเคลื่อนไหวในเอเสเคียลนั้น พระวิญญาณจะเคลื่อนไหว พระวิญญาณอยู่ท่ามกลางเรา เพราะฉะนั้นการที่เรากล่าวพระวจนะ การที่เราเผยพระวจนะ อย่าลืมพระวิญญาณ ถ้าเราไม่มีพระวิญญาณ การที่เราสอนพระคำก็จะแห้ง และก็จะเป็นตัวอักษรพูดเป็นรุ่นๆไป จากรุ่นนี้เป็นรุ่นนั้น เพราะฉะนั้นในพระคำของพระเจ้าบอกว่าพระสัญญาของพระเจ้าในยุคของเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับพระวิญญาณ เกี่ยวข้องกับพระคำที่มีชีวิต จะมีชีวิตก็เมื่อเราเปิดใจกับพระวิญญาณ หนังสือกิจการบทที่หนึ่งข้อที่สี่ข้อที่ห้าให้คุณโยเซฟอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
กิจการบทที่หนึ่งข้อที่สี่ถึงข้อที่ห้าขณะพระองค์ทรงพำนักอยู่กับพวกอัครทูตทรงกำชับเขาว่า อย่าออกไปจากกรุงเยรูซาเล็ม แต่ให้รอคอยรับตามพระสัญญาของพระบิดา ซึ่งพวกท่านได้ยินจากเรา นั่นก็คือยอห์นให้รับบัพติศมาด้วยน้ำ แต่อีกไม่นานพวกท่านจะรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นพระเยซูกำลังพูดกับใคร พูดกับเราสาวก คนที่เป็นสาวก คนที่เป็นลูกของพระเจ้า ที่รักพระเจ้า ที่มีความเชื่อศรัทธาในพระองค์ ไม่เพียงแต่เราศรัทธา ไม่เพียงแต่เรามีพระคำ ไม่เพียงแต่เราฟังคำสอนของพระเยซูคริสต์ พระองค์ยังกำชับต่อ อย่าไปไหน อย่าไปพูดอะไร <laughs> อย่าเพิ่งไป รับพระวิญญาณ เป็นคำกำชับไม่ใช่คนอื่นพูด พระเยซูพูด ทุกวันนี้เราเอาใครพูด ทุกวันนี้ใครก็แล้วแต่ที่ไม่ได้พูดสอดคล้องกับพระเยซูคริสต์กับพระคำ มันไม่ได้สอดคล้องกับน้ำพระทัยพระเจ้านั่นเอง พระเจ้าจึงให้เราเนี่ยใส่ใจทั้งพระวจนะ ทั้งพระวิญญาณ สาวกที่พระเยซูกำชับ ก็คือผู้ติดตาม ผู้ที่ศรัทธาในพระเยซูผู้ที่เชื่อพระคำ ผู้ที่ฟังพระคำจากปากพระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นเราทุกคนเราจะเอาอะไรมาเผย ถ้าเราไม่ได้พบพระคำ ถ้าเราไม่มีพระคำ ถ้าเราไม่ติดสนิทกับพระคำ กับพระเยซู กับพระวิญญาณ เราก็จะพูดอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมในสดุดีบทที่หนึ่งข้อที่สองให้คุณโยเซฟอ่าน
สดุดีบทที่หนึ่งข้อที่สอง แต่ความปิติยินดีของผู้นั้นอยู่ในธรรมบัญญัติของพระยาเวห์ เขาใคร่ครวญธรรมบัญญัติของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน ครับ
นั่นแหละ เราต้องสนใจพระคำและสนใจพระวิญญาณ ถ้าเราสนใจพระวิญญาณเป็นผู้ที่จะช่วยในการที่เราจะทำงานของพระเจ้า ในการที่เราจะเผยพระวจนะ ในการที่เราจะได้รับการเปิดเผยสำแดง จะมีการเจิม จะมีฤทธิ์เดช เมื่อเรากล่าวถ้อยคำ เราเชื่อ เรามีการเจิม โดยพระวิญญาณ และมีการเปิดเผยสำแดงถ้าเราไม่ได้เข้มข้นกับพระวิญญาณ ไม่มีความสัมพันธ์กับพระวิญญาณ เราไม่ได้ใส่ใจพระวจนะ ไม่มีความเชื่อในพระวจนะมันมีกระบวนการในการเผยเอเสเคียลเนี่ยก็เป็นพระคำของพระเจ้าที่เล็งถึงว่ายุคสุดท้ายผู้คนจะประกอบด้วยพระวิญญาณพระวิญญาณจะทำงานและเราสามารถเผยพระวจนะทั้งผู้เผยทั้งการเผยการเผยก็คือคนนั้นประกอบด้วยพระวิญญาณ ผู้เผยก็คือเป็นการแต่งตั้งบทบาทหน้าที่การเจิมขอบเขตการทำงานมันจะมากกว่า มันเป็นตำแหน่งมันเป็นการเจิมที่ทำงานได้กว้างทำงานได้มากพระเจ้าจะใช้ตำแหน่งนี้ในการที่จะ เคลื่อนพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนที่รับพระวิญญาณเข้มข้นกับพระวิญญาณและผู้เผยพระวจนะทำงานไปด้วยกันผู้เชื่อทำงานไปด้วยกันผู้เชื่อที่มีพระวิญญาณ มันจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เราพูดโดยการเจิม โดยการสำแดงของพระวิญญาณที่เราเผยออกมาสอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้า แน่นอนแล้วก็ปลุกพระประสงค์ของพระเจ้า เราจะไม่ได้เผยมั่ว เราจะไม่ได้เอาอะไรมาพูดก็ได้เราจะต้องเป็นคนที่รู้จักกับพระเจ้าติดสนิทกับพระเจ้ารับพระวิญญาณรับฤทธิเดชเข้มข้นไปกับพระวิญญาณนี่คือพระเจ้าจะใช้คนเหล่านี้ที่จะเผยพระวจนะไม่ใช่คุณไปทำบาปแล้วก็มาเผย ไม่ใช่คุณไปดำเนินชีวิตแบบโลกแบบเนื้อหนังแล้วคุณก็มาพูดถ้อยคำแล้วก็คุณก็คิดว่าพระคำของพระเจ้ายังไงก็มันจะไม่ได้รับในสิ่งที่เราพูดเพราะว่าเราไม่ได้ให้เกียรติไม่ได้ให้ความสำคัญเราไม่ได้เชื่อเราไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าด้วยเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงตรัสบอกว่าพระเจ้าจะโปรดปรานคนเชื่อฟัง ไม่ใช่คนที่รู้พระคัมภีร์เยอะ รู้พิธี รู้แต่ว่าเราไม่ได้เชื่อฟังการเชื่อฟังจะมีการเจิมการที่เราเชื่อฟังก็คือการที่เรา ติดสนิทกับพระเจ้า เราจะเกิดผลมาก ในยอห์นบทที่สิบห้าข้อสี่ข้อห้าก็จะพูดเรื่องนี้แล้วข้อที่สิบสี่ สิบห้าด้วยเพราะฉะนั้นมันเกี่ยวข้องกับพระวิญญาณมันเกี่ยวข้องกับการติดสนิทกับพระวิญญาณถ้าเรามีพระวิญญาณเราต้องมีพระคำ และของประทานและการเปิดเผยที่มาจากพระวิญญาณ จะไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นเราพูดในสิ่งที่พระวิญญาณให้เราพูดพระเจ้าจะทำงาน เราพูดในสิ่งที่พระเจ้าตรัสพระเจ้าจะให้เกิดขึ้นจริง พูดพระคำไปท่ามกลางสถานการณ์ลบๆนี่คือเราพูดด้วยการเจิมโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวตนของเราบรรยากาศจะเปลี่ยน เราต้องพูดกับตัวเอง เมื่อเราเจอสถานการณ์ลบๆอย่าพูดลบเพราะว่าอะไรมารจะทำงานเพราะเรามีพระวิญญาณเราต้องพูดหักล้างการทำงานของมาร พูดถ้อยคำที่มีการเจิมพระเจ้าจะทำงานเพราะฉะนั้นสิ่งที่มารจะทำงานเจ้าแมลงก็คือผีโสโครกก็คือการนินทา แมลงวันจะมาตอมเพราะมันเหม็นนินทาบ่นพูดลบ สิ่งเหล่านี้จะดึงดูดงานของศัตรูเราต้องระมัดระวังคำพูดของเรานะคะถ้าเราให้ความสำคัญกับสิ่งที่พระวิญญาณทรงเคลื่อนไหวเราต้องพูดพระคำแล้วสถานการณ์ร้ายจะกลายเป็นดีพูดถ้อยคำของพระเจ้าทั้งพระคำทั้งมีการเจิม โอ้ เรากำลังเป็นเครื่องมือของพระเจ้านะคะเรากำลังดึงดูดพระเจ้าทำงานและให้ชีวิต ให้สิ่งที่เราพูดนั้นนะเกิดขึ้นจริงเพราะฉะนั้นโยชูวาบทที่หนึ่งข้อที่แปด คนที่ใส่ใจสนใจพระคำโดยเฉพาะในยุคของเรานะคะ คนที่สนใจใส่ใจก็คือคนหิวกระหาย คนให้คุณค่าคนให้ความสำคัญกับพระเจ้าคือการทำงานของพระวิญญาณคือคนไม่กระดูกแห้ง เราไม่ได้ตายฝ่ายวิญญาณนี่คือสัญลักษณ์ของคนที่มีพระวิญญาณเราจะใส่ใจสนใจพระคำเราจะใส่ใจสิ่งที่พระเจ้าตรัสพระคำจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เมื่อเราเคลื่อนด้วยพระวิญญาณแล้วก็ด้วยใจที่หิวกระหาย เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงถ้าเราพูดแบบเซ็งๆแบบพูดพระคำก็จริงแต่พูดเซ็งๆไม่เชื่อด้วยพูดเป็นพิธีรีตองก็อืมคงจะไม่ได้เห็นผลเพราะว่าพระคำของพระเจ้าจะออกฤทธิ์เมื่อมีการเจิมไม่มีความเชื่อเมื่อเราให้คุณค่าให้น้ำหนักนะคะเพราะฉะนั้นแม้ว่าเราจะเจอหุบเขาเหงามัจจุราชเราจะไม่เป็นอันตรายใดๆนี่คือกษัตริย์ดาวิดเขาเจอปัญหาเยอะแยะเขาเจอหุบเขาเหงามัจจุราช เขาก็ไม่กลัวเพราะว่าเขารู้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเขา เราพูดเพราะเรามั่นใจว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเราและเราเป็นคนที่รักพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าเหมือนกับกษัตริย์ดาวิดเราไม่ได้พูดบวกนะคะ พวกเราที่มีพระวิญญาณเราไม่ได้พูดบวกเพราะว่าคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเขาพูดบวกมันก็หายไปในอากาศถึงอย่างนั้นมันก็ยังทำให้เขารู้สึกดี เขาก็ยังตั้งใจที่จะพูดบวกทั้งๆที่เขาก็พูดไม่มีอะไรรองรับแต่เราพูดมีพระวิญญาณมีพระคำมีการเปิดเผยสำแดงมันมากกว่าการพูดบวกมันจะไม่หาย พูดถ้อยคำที่มีการเจิมพูดถ้อยคำที่มีพระวิญญาณเปิดเผยสำแดงพูดถ้อยคำแห่งความเชื่อถ้อยคำแห่งความเชื่อถ้อยคำที่มีการเจิมก็คือถ้อยคำที่มีผลที่จะเกิดขึ้นก็คือเกี่ยวข้องกับพระวิญญาณเกี่ยวข้องกับถ้อยคำที่เป็นเลม่าถ้าเราเป็นคนที่ก็เรียกว่าคนฝ่ายวิญญาณไม่ใช่ฝ่ายวิญญาณธรรมดาแต่เป็นคนที่หิวกระหายเป็นคนที่ร้อนรนกระตือรือร้นเป็นคนที่มีไฟ เราจะพูดถ้อยคำที่มีฤทธิเดชเราจะพูดถ้อยคำที่พระวิญญาณนำมาเปิดเผยถ้าเราไม่ได้ติดสนิทกับพระวิญญาณแล้วเราจะได้รับถ้อยคำที่เปิดเผยได้ยังไงวันนี้เราต้องคบกับพระวิญญาณจัดหนักจัดเต็ม อย่าพูดพล่อยๆอย่าพูดแค่บอกว่าพูดบวกนะฮะเราต้องพูดด้วยความเชื่อโดยฤทธิเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงแล้วก็เผยออกมา เป็นถ้อยคำที่มีฤทธิเดชแม้จะสั้นๆมันจะเปลี่ยนบรรยากาศในตัวตนของเรา นะคะ เพราะฉะนั้นนะก่อนที่เราจะเห็นบางสิ่งบางอย่าง เราจะต้องเป็นคนที่หิวกระหายหิวกระหายในการอธิษฐานนมัสการอ่านพระคำฟังพระคำ และขั้นตอนต่อไปก็คือหิวกระหายในการปฏิบัติรับใช้ มันจะมาเป็นกระบวนการมันจะมาเป็นแพ็กเกจถ้ามีสิ่งนี้ก็มีสิ่งนี้ถ้ามีสิ่งนี้ก็มีสิ่งนี้ถ้าเรานมัสการความเชื่อเราทำงานเห็นไหมเวลาการฟื้นฟูเมื่อคนได้นมัสการในพระวิญญาณการเคลื่อนไหวการทรงสถิตเราจะเห็นของประทานไหล จะมีเรื่องฤทธิเดชจะมีการอัศจรรย์ทำไมเราต้องเข้ามาในบรรยากาศในคริสตจักรมีการนมัสการสุดจิตสุดใจ แล้วก็มีพลังมีพี่น้องมีพระกายของพระเจ้าอยู่ที่นั่นพระวิญญาณชอบพระองค์จะเสด็จมาที่ที่คนให้เกียรติที่ที่คนยกย่องพระนามของพระองค์เพราะฉะนั้นมาเถอะมานมัสการพระเจ้ามาจนเราเจริญขึ้นมาจนโรคภัยไข้เจ็บมันออกไป แต่ละอาทิตย์ไม่รู้เราไปเผชิญกับอะไร แต่ถ้าเรามาโบสถ์ด้วยใจหิวกระหายมันจะได้รับการชำระ จะมีการประทับอยู่ของพระเจ้าจะมีถ้อยคำที่มาถึงเราจะมีคำเผยพระวจนะมาปลดปล่อยมาปลุกพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของท่านมาเพื่อเราจะได้รับการสร้างได้รับการปรับปรุงแก้ไขได้รับพระพรและเราจะเจริญขึ้นขอบคุณพระเจ้าที่เราฉลาดมาหลายหลายคนเลยทีเดียวเขาไม่รู้ว่าที่ประทับของพระเจ้าคือคริสตจักรเราไม่เพียงแต่เป็นพระวิหารของพระเจ้าที่พระเจ้าจะอยู่กับเราถ้าเรามารวมตัวกันอะไรจะเกิดขึ้นปัญหาที่เราเจอปัญหาที่เรามีใจเย็นๆมีทางออกเมื่อเราให้เกียรติพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าโดยเฉพาะพระพรในเรื่องการสัตย์ซื่อวันสะบาโต มาโดยพระวิญญาณมาด้วยใจหิวกระหายมาด้วยใจร้อนรนนะคะปัญหาที่มันอยู่กับเราเราพามันมาหาพระเจ้าเดี๋ยวพระเจ้าจัดการให้ มาด้วยความเชื่อนั่นแหละจะมีการปลดปล่อยเราจะได้ยินถ้อยคำที่มาจากพระเจ้า เราจะรับถ้อยคำผ่านของประทานผ่านคนที่พระเจ้าทรงเจิมและแต่งตั้ง ไม่ใช่มนุษย์แต่งตั้ง แต่เป็นของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ใครที่เชื่อเห็นไหมให้คุณโยเซฟอ่านลูกาที่ยี่สิบสี่ข้อยี่สิบห้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ลูกาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบห้า พระองค์จึงตรัสกับสองคนนั้นว่า โอ คนโง่เขลาและมีใจเฉื่อยช้าในการเชื่อฟังถ้อยคำซึ่งพวกผู้เผยพระวจนะกล่าวไว้นั้น ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ ให้เราตอบสนองถ้อยคำที่มีการเจิมถ้อยคำที่มาจากผู้เผยพระวจนะมาจากของประทานที่ทำงานในคริสตจักรเวลาเรานมัสการพระเจ้าการเจิมจะพิเศษรับไปรับด้วยความเชื่อมันจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในเราเราต้องรับด้วยใจถ่อมรับด้วยใจเปิดรับด้วยความเชื่อเราเชื่อ เราถ้อยคำที่เราได้รับนั่นแหละเราจะเอาไปสู้รบกับปัญหา โอ้ผู้เผยผู้ถ้อยคำมาหาเราเราได้รับคำเผยเรื่องนี้เรื่องนี้เราก็เวลาเจอไม่ได้บอกว่ารับคำเผยแล้วเราจะไม่เจอปัญหานะคะยิ่งคำเผยใหญ่ยิ่งคำเผยที่มาจากพระเจ้าเราจะถูกมารซาตานโจมตีคำเผยเพื่อคำเผยนั้นนะจะถูกสกัดกั้นไม่ให้มันเกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นคนที่รับคำเผยเราจำเป็นจะต้องอธิษฐานแล้วก็ยึดเอาอย่าให้มารซาตานฉวยเอาออกไป ตอนไหนตอนที่เรามีปัญหา ก็มีบางท่านนะคะที่ฉันเผยพระวจนะเอ๊ะทำไมฉันเห็นพระเจ้าจะอวยพรด้านการเงินของคุณ คนนั้นก็อ๋อเหรออ๋อเหรอเฉยๆแล้วกลับไปนะคะภายในอาทิตย์นั้นเขาถูกขโมยเงิน และเมื่อเขาเจอฉันอีกครั้งหนึ่งเขาบอกว่าไหนว่าพระเจ้าจะให้เงินพระเจ้าจะอวยพรด้านการเงินของฉันและทำไมฉันถูกขโมยเงินเงินฉันจะจ่ายลูกน้องนี่นะมันหายไปเลยมีขโมยปีนเข้ามาแล้วก็มาขโมยเงินมางัดบ้านของเขาแล้วก็เอาเงินเขาออกไปทั้งหมดไม่มีเงินจ่าย ไหนว่าฉันจะได้เงินเขาก็มาทวงฉันฉันก็เลยบอกเขาว่าอ๋อฉันยังยืนยันนะว่าคุณจะได้จริงๆ คุณต้องไปอธิษฐานต่อสู้กับมารที่มันจะไม่ขัดขวางคำเผยพระวจนะ มารซาตานเมื่อพระเจ้าเคลื่อนมันก็เคลื่อนเหมือนกันเพราะฉะนั้นมารซาตานจะโจมตีคำเผยพระวจนะของเราด้วย พอเขาพูดกับฉันฉันก็บอกว่าเออถ้อยคำนี้ก็ยังอยู่นะให้เธอไปทำการบ้านไปเชื่อต่อ เขาก็โอเคเขาก็กลับไปเขาก็อธิษฐาน แล้ววันหนึ่งเราเจอกันคำพยานของเขาก็นะปรากฏขึ้น หนี้ก็หมดเงินก็เหลือก็กลายเป็นคนที่มีเศรษฐกิจดีจากเมื่อก่อนนะเครียดการเงินของเขาก็ดีขึ้นจริงๆแล้วก็ได้รับพระพรแต่พอได้เงินไม่เห็นพูดว่าพระเจ้าอวยพร <laughs> ไม่เห็นมาบอกว่าโอ้ผู้เผยถ้อยคำนี้เป็นจริง เห็นเรายังไม่พูดเลยอันนี้ก็ขอพระเจ้าให้เราเข้าใจนะคะเราเป็นพยานเมื่อเราได้รับคำเผยพระเจ้าอวยพร นะคะเพื่ออะไรเพื่อของประทานของพระเจ้าจะทำงานมากยิ่งขึ้นในชีวิตของเรารู้จักให้กำลังใจผู้เผยด้วยเพื่อผู้เผยจะทำงานปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มข้นโอ้เราจะดีใจไม่ต้องไปกลัวว่าผู้เผยจะไปขอเงินท่านหรอกคนที่เขาเผยด้วยน้ำใสใจจริงนะเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณเขาต้องการให้สิ่งที่พระเจ้าพูดสำเร็จในชีวิตของท่าน อันนี้ก็เราไม่ได้เข้าใจนะคะเวลามีผู้เผยมาเผยให้ฉันแล้วฉันได้รับอะไรฉันจะโทรไปแจ้งเขาเลยโอ้คำเผยสำเร็จบางคนได้รับคำเผยแต่เราเป็นคนเอ่อเขาเรียกขโมยกินคนเดียวไม่แบ่งปันไม่ให้กำลังใจกับผู้เผย แค่เราบอกว่าพระเจ้าทำงานจริงๆผ่านนี้แถมยังไปบอกว่าฉันอธิษฐานเองนะ <laughs> อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ บางสิ่งบางอย่างก็จริงแต่ว่าเหมือนบางคนนะคะเขาอธิษฐานอธิษฐานทั่วประเทศไทย แต่หลายอย่างก็ยังไม่เกิดขึ้นแต่พอเขาเจอผู้เผย และผู้เผยเผยพระวจนะแค่ครั้งเดียว นะคะพระเจ้าคลิกสถานการณ์ทันที ฉันจะบอกให้เป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าเขาเก่งมันเกี่ยวข้องกับของประทาน ไม่งั้นพระเจ้าจะเอาของประทานมาทำไม ก็จริงก็ดีที่เรายังอธิษฐานอยู่แต่ของประทานนั้นจะทำให้เราเจริญขึ้นหลายคนไม่เข้าใจยังไปยิงต่อของประทานที่พระเจ้าให้โอ้มีรายละเอียดเยอะพี่น้อง เราต้องเรียนรู้ในการขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับของประทานเราถ่อมใจกับคนที่เขาเป็นเครื่องมือของพระเจ้าไม่บาปหรอก เราจะรับพระพร เราจะรับพระพร พระคำที่ผ่านปากของเขาเนี่ยนะถ้าเขาไม่เชื่อฟังเขาก็จะไม่ทำงานแต่เนื่องจากว่าเขาเชื่อฟังเขาก็สัตย์ซื่อก็ให้กำลังใจเขาไปผู้เผยผู้รับใช้ของประทานต่างๆเขาก็ต้องการกำลังใจเราก็ต้องอธิษฐานเผื่อเขาด้วยเห็นไหมท่านอัครทูตเปาโลเวลาท่านไปพบปะพี่น้องท่านก็บอกว่าอธิษฐานเผื่อข้าพเจ้าด้วยแสดงว่าเขาต้องการเหมือนกันเขาต้องการคำอธิษฐานผ่านคริสตจักรผ่านคนของพระเจ้า ไม่ใช่ตอนที่เขาตกทุกข์ยากลำบากเราไม่ได้สนใจเขาเลย เขาก็เป็นมนุษย์เขาเป็นเครื่องมือของพระเจ้าเขาก็รับผิดชอบหน้าที่ของเขา แต่เราจะมีชีวิตที่อยู่ฝ่ายวิญญาณขนาดไหนเขาก็ต้องการคำหนุนใจคำอธิษฐานเผื่อ ท่านอัครทูตเปาโลท่านก็ต้องการฉันด้วยหรือผู้รับใช้พระเจ้าหรือคนที่เขาปฏิบัติหน้าที่เขาก็ต้องการกำลังใจเขาก็ต้องการคำอธิษฐาน เพื่อเพื่อของประทานนั้นจะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผล ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเราจะไม่ได้กินแต่ผลประโยชน์จากเขาแต่เราจะต้องเป็นคนมีน้ำใจเราจะต้องเป็นคนที่รักคนที่เขาทำงานเพื่อเราใช้ของประทานเพื่อเราเพื่อเอื้อความสะดวกสบายแล้วก็ให้เราได้รับพระพรเขาก็ต้องการคำอวยพรเหมือนกันต้องการคำอธิษฐานเหมือนกันใช่ไหมเมื่อเช้าฉันส่งถ้อยคำไป ขอให้มีคนเนี่ยอธิษฐานเพื่อเรา เพื่อของประทานของเราจะทำงานเยอะๆ อธิษฐานเพื่อชีวิตของเราเพื่อเราจะมีอายุยืนยาวมีสุขภาพดี และเพื่ออะไรเพื่อเราจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าไปด้วยกันเพราะฉะนั้นสำคัญมากนะคะอย่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเอาแต่ผลประโยชน์ให้กำลังใจก็ไม่ให้แถมยังบ่นให้อีกต่างหากพอใจก็อวยพรไม่พอใจก็บ่นอ่าระวังนะคะแมลงวันจะไปหาไปตอมท่าน <laughs> ขอพระเจ้าช่วยเรา อันนี้ยังไม่จบเรื่องนี้นะคะพระเจ้าเนี่ยต้องการให้มีรายละเอียดเพื่อเราจะปฏิบัติตัวให้ถูกต้องต่อการเจิมต่อของประทานต่อพระวิญญาณต่อคนที่พระเจ้าทรงใช้เขามา แล้วก็ต่อพระวจนะเดี๋ยววันอาทิตย์ต่อไปจะมาย้ำเรื่องนี้จนกว่าเราจะเข้าใจจริงๆเข้าใจลวกๆบางคนอยู่กับผู้เผยแล้วก็มีของประทานในการเผยมีของประทานต่างๆแต่เราไม่ทำความเข้าใจเราก็เลยไม่ได้รับประโยชน์จากผู้เผยมีแต่เวลาเขาเผยไปเราไม่ได้รับก็โกรธให้เขาอีกต่างหากเพราะฉะนั้นท่าทีของเราต้องปรับเปลี่ยนต้องเข้าใจนะมันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราด้วยท่าทีของเราด้วยนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาของพระเจ้าเราจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวข้องกับการเผยพระวจนะเกี่ยวข้องกับการพูดภาษาแปลกๆให้เยอะๆเกี่ยวข้องกับการที่เราได้ยินได้ฟังพระคำของพระเจ้าเราจะไม่ยิงด้วยเวลาเราพูดและเวลาเราเผยเราก็จะไม่ได้สำคัญตัวเองผิดเราจะเผยด้วยใจถ่อมด้วยใจยำเกรงพระเจ้าท่าทีของคนเผยท่าทีของคนที่รับคำเผยมันจะต้องสอดคล้องกับสิ่งที่พระเจ้ามีพระประสงค์ มันจะต้องถูกต้องนะคะคนที่ได้รับคำเผยก็ไม่ได้บอกว่าเราจะเห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองส่วนตัวเท่านั้นบางทีมีการต่อสู้เรื่องคำเผยแต่เราไม่ได้ใส่ใจทั้งผู้เผยทั้งไป พูดลบกับเขาอีกต่างหากโจมตีเขาอีกต่างหากและสิ่งดีจะไหลมาหาเราได้ยังไงแถมเรายังไปทำบาปประชดอีก อันนี้ขอเตือนไว้ก่อนนะคะอ้าวเตือนแค่นี้แหละค่ะแต่พระเจ้าอวยพรพระวจนะขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องในช่องทีมข่าวดีเขาจะมีตาสว่างและมีท่าทีถูกต้องและเข้าใจแล้วเขาก็จะได้รับพระพรยัดสันแน่นพูนล้นขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมนอาเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ แม่ ค่ะท่านนะคะทุกคนพระเจ้าอวยพรค่ะพี่น้องทุกท่านค่ะอาเมนอาเมน
ค่ะพระเจ้าอวยพระพรพระเจ้าเสริมกำลังค่ะ